สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกหมุนด้วยการเล่า พื้นที่ที่เรื่องราวจะพาโลกของคุณให้หมุนไปข้างหน้า ด้วยความรู้และความสนุกครับ คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ คุณเดินเข้าไปในร้านอาหารเจ้าประจำที่เคยกินมาทั้งชีวิต แต่วันนี้พนักงานกลับยื่นเมนูให้คุณสั่งถึง สาม ใบพร้อมกัน แถมกำชับว่าวันนี้ต้องสั่งให้ครบทั้ง สาม ใบนะคะ ไม่งั้นมื้อนี้จะไม่อิ่ม คุณอาจจะเริ่มเกาหัวแล้วถามตัวเองว่า แค่จะกินข้าวทำไมวันนี้มันยุ่งยากจัง ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ พวกเราชาวไทยทุกคนกำลังจะเดินเข้าสู่ร้านอาหารขนาดมหึมาที่เรียกว่าคูหาเลือกตั้งครับ และความจริงที่น่าทึ่งคือ ครั้งนี้เราไม่ได้แค่ไปกาชื่อใครบางคนแล้วจบไปเหมือนทุกที แต่เรากำลังได้รับภารกิจสำคัญที่ต้องใช้บัตรถึง สาม ใบ สาม สี คือสีเขียว สีชมพู และสีเหลือง หลายคนอาจจะบ่นว่าแค่ใบเดียวก็จำเบอร์ไม่หวาดไม่ไหวแล้ว นี่มาถึง สาม ใบจะไหวเหรอ แต่เชื่อไหมครับว่าภายใต้ความวุ่นวายของบัตรสามสีนี้ มีความลับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป นั่นคือบัตรแต่ละใบกำลังทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนประกอบที่ต่างกันของชีวิตเราอย่างสิ้นเชิง วันนี้ผมจะพาคุณมุดคูหาไปดูภารกิจซ่อมบ้านหลังใหญ่ที่เดิมพันด้วยอนาคตของเราทุกคนครับ
ลองจินตนาการตามผมนะครับ ประเทศไทยของเราไม่ได้เป็นแค่แผนที่บนกระดาษ แต่มันคือบ้านหลังใหญ่ที่เราทุกคนอาศัยอยู่ร่วมกันมานานแสนนาน บ้านหลังนี้กว้างขวาง มีสวนหน้าบ้านที่เคยสวยงาม แต่แน่นอนครับ บ้านที่อยู่มานานย่อมมีรอยร้าว มีท่อน้ำที่ตัน หรือมีหลังคาที่รั่ว การจะซ่อมบ้านหลังนี้ให้กลับมาน่าอยู่เหมือนเดิม เราไม่สามารถใช้ช่างคนเดียวทำทุกอย่างได้ ภารกิจในครั้งนี้จึงถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนสำคัญตามสีของบัตรครับ ใบแรกคือ บัตรสีเขียว เปรียบเสมือนการเลือกหัวหน้าช่างประจำซอยครับ บ้านของคุณอยู่ในโซนไหน คุณก็ต้องเลือกช่างที่รู้จักพื้นที่นั้นดีที่สุด ช่างคนนี้มีหน้าที่เดินตรวจตราซอกตึก ร่องน้ำ แล้วคอยรับฟังว่าห้องนอนของคุณหลังคารั่วตรงไหน เขาคือคนที่คุณวางใจให้มาดูแลหน้าบ้านคุณโดยเฉพาะ ซึ่งในระดับประเทศก็คือสสแบบแบ่งเขตทั้งหมด สี่ร้อย คนนั่นเองครับ ใบที่ สอง คือ บัตรสีชมพู ใบนี้เปรียบเสมือนการเลือกบริษัทออกแบบและรับเหมาครับ คุณไม่ได้มองแค่ช่างคนเดียวแล้ว แต่คุณมองไปที่วิสัยทัศน์ของบริษัท ว่าเขามีนโยบายจะจัดวางผังเมืองอย่างไร จะทำสวนส่วนกลางให้เขียวขจีไหม หรือจะมีระบบไฟที่สว่างไสวทั่วถึงหรือเปล่า ใบนี้คือการเลือกพรรคการเมืองที่มีแบบแปลนบ้านที่คุณชอบที่สุด เพื่อส่งตัวแทนไปอีก หนึ่งร้อย คนครับ และใบสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ บัตรสีเหลืองครับ ใบนี้พิเศษสุดครับ มันเปรียบเสมือนการตัดสินใจร่วมกันของสมาชิกทุกคนในบ้านว่า เราจะรื้อกฎระเบียบของบ้านใหม่ไหม มันคือการทำประชามติเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เปรียบได้กับการถามสมาชิกว่ากฎเดิมที่เคยเขียนไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน มันยังยุติธรรมและเหมาะกับบ้านในยุค สองพันยี่สิบหก อยู่หรือเปล่า แต่ปัญหาคือในบ้านหลังนี้มีตัวละครที่ชื่อว่าคุณขยันครับ เขาเป็นชาวสวนผู้ซื่อสัตย์ที่อยากเห็นบ้านดีขึ้น คุณขยันเตรียมตัวมาอย่างดี แต่พอเดินเข้าคูหาจริง ๆ เขากลับต้องเจอกับเขาวงกตแห่งตัวเลขในบัตรสีเขียว เบอร์ของช่างที่คุณชอบคือเบอร์หนึ่ง แต่พอเปิดบัตรสีชมพู บริษัทที่คุณรักกลับเป็นคนละเบอร์กัน สติของคุณขยันเริ่มหลุดเหมือนแรมในสมองที่กำลังจะเต็ม เขาเริ่มกลัวว่าถ้ากาผิดเบอร์ ช่างที่เก่งที่สุดอาจจะไม่ได้เข้าซอย หรือบริษัทที่แย่ที่สุดอาจจะได้งานใหญ่ไปครอง ที่ร้ายกว่านั้นคือบัตรสีเหลืองครับ บัตรนี้ไม่มีเบอร์ให้จำ แต่มีคำถามที่ต้องตัดสินใจว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ หากคุณขยันไม่อ่านรายละเอียดมาล่วงหน้า เขาอาจจะกาบัตรที่สำคัญที่สุดใบนี้ด้วยความไม่เข้าใจ ซึ่งนั่นหมายถึงกฎระเบียบของบ้านอาจจะถูกเขียนขึ้นใหม่ในแบบที่เขาไม่ได้ต้องการ ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในคูหาครับ แต่มันเริ่มตั้งแต่ความสับสนเรื่องวันเวลา หากคุณขยันเลือกไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เขาจะได้รับบัตรเพียง สอง ใบเท่านั้น คือสีเขียวและสีชมพู ถ้าเขาเข้าใจผิดว่าภารกิจจบแล้ว เขาจะพลาดการกาบัตรสีเหลืองใบสำคัญไปทันที เพราะบัตรใบนี้จะปรากฏตัวเฉพาะในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์เท่านั้นครับ
ฮีโร่ที่จะมาแก้ปัญหานี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่คือสติและการเตรียมตัวของคุณขยันนั่นเอง วิธีที่จะเปลี่ยนความสับสนให้กลายเป็นความแม่นยำ คือการใช้เทคนิค รหัสลับ สาม สี เพื่อแยกงานซ่อมบ้านให้ออกเป็นส่วนๆครับ รหัสแรก รหัสเขียว ให้คุณจำไว้ว่าใบนี้คือการเลือกคน ให้จดชื่อและเบอร์ของช่างประจำเขตที่คุณไว้ใจที่สุดไว้ในใจ รหัสที่ สอง รหัสชมพู ให้คุณจำว่าใบนี้คือการเลือกพรรค มองหาโลโก้บริษัทรับเหมาที่คุณเชื่อในฝีมือ และรหัสที่ สาม รหัสเหลือง คือการเลือกอนาคต ตัดสินใจให้ชัดเจนว่าคุณอยากให้มีการร่างกฎกติกาบ้านใหม่หรือไม่ และที่สำคัญฮีโร่ต้องรู้เงื่อนไขพิเศษของเวลาครับ ใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ คุณต้องจดบันทึกไว้ในปฏิทินด้วยตัวบรรจงว่า คุณต้องกลับมาที่คูหาอีกครั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ เพื่อรับบัตรสีเหลืองเพียงใบเดียว มาทำภารกิจประชามติให้สมบูรณ์ครับ นี่คือการใช้ความรู้ที่ถูกต้องเติมเข้าไปในสมอง เหมือนการติดตั้งซอฟต์แวร์ใหม่ที่ลื่นไหลทำให้คุณขยันสามารถเดินเข้าคูหาได้อย่างมั่นใจ กากบาทลงในบัตรทั้ง สาม ใบได้อย่างแม่นยำ เพื่อให้คะแนนเสียงทุกใบ กลายเป็นวัสดุชั้นดีในการซ่อมแซมบ้านหลังใหญ่ของเราครับ สุดท้ายนี้ บัตร สาม ใบอาจจะดูเหมือนขั้นตอนที่เพิ่มขึ้น แต่ในทางกลับกัน มันคือสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ มันคือโอกาสเดียวในรอบหลายปีที่คุณจะได้เลือกทั้งคนที่มาดูแลพื้นที่ นโยบายที่จะบริหารประเทศ และกฎกติกาหลักที่จะใช้ร่วมกัน เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาแข็งแรง และน่าอยู่สำหรับทุกคนอีกครั้ง อย่ารอให้บ้านพังจนซ่อมไม่ได้ครับ เริ่มต้นจากการเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ ศึกษาสีบัตร จำเบอร์ช่าง และเตรียมใจไปทำประชามติ เพื่อให้หนึ่งเสียงของคุณกลายเป็นพลังที่กำหนดทิศทางของบ้านเราจริง ๆ ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากจะชวนให้คุณลองมองไปที่มือของคุณเอง แล้วส่งความรู้สึกขอบคุณ หรือ thank you note เล็ก ๆ ไปยังมือคู่นี้ครับ ขอบคุณนะมือที่ถือปากกา ขอบคุณที่ยอมสละเวลาศึกษาข้อมูลที่ยุ่งยาก ขอบคุณที่ยอมตื่นเช้าไปยืนต่อแถวท่ามกลางแดดร้อน และขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นว่า รอยกากบาทเล็กๆ สาม รอยของคุณ คือแรงหมุนสำคัญที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมครับ ขอให้การเข้าคูหาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เป็นวันที่คุณได้ซ่อมบ้านในฝันให้กลายเป็นจริงนะครับสำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เปลี่ยนเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง โลกหมุนด้วยการเล่าไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ